อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ก็สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้สิได้ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยข้าวนาหยอด ที่เคยทำคลิปไว้แล้วหน้าแปลงหกไร่ที่ว่าตัดทิ้งเขาสูงแปดสิบเซน ใส่ปุ๋ยห้ากิโล ใส่สุยปูดไอ้สูตรสามสิบศูนย์ศูนย์ แล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วนี่ นี่คือ ผ่านมาเกือบยี่สิบวันเนาะยี่สิบวันแล้วมันกับผลงานมันก็อยู่ส่ำนี้ก็ หน้ามีฝุ่นเนาะห้องพื้นก็คือทำคลิปบอกนั่นแหละแล้วก็สีมาใส่ปุ๋ย เพราะว่าฝนมาแล้วมื้อวานเนี่ย ก็เลยต้องใส่ไว้แน่ น้ำมีแหละนี่น้ำ น้ำมีแล้วก็สิใส่สูตร ยี่สิบ แปดยี่สิบ เพราะว่าเฮากับเบิ่งพื้นเฮาเป็นหลักคือคือคือเว้านั่นแหละเนาะหน้าตาเฮา เฮาสิใส่ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายเลย หลังจากใส่ก็ยี่สิบวันก็สิมาถ่ายให้เบิ่งว่า ถ้าเฮาก่อนใส่ปุ๋ยนี่เขามันก็สูงอยู่แปดสิบเซนเนาะนี่ ที่เคยทำคลิปไว้นั่นแหละ มันนี่ก็สิมาใส่เอา ห่วงเลยคือใส่เลยเพราะว่าเป็นเป็นหน้าทางน้ำเนาะครับเนาะถ้าเฮาสิรอถ้ามาใส่วันที่ สิบกันยาหรือว่าหนึ่งตุลามันใส่บ่ได้ดอกพายุมานี่น้ำแถวนี้มันสิขาวเลยเดี๋ยวถ้าน้ำมาเดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายเบิ่งเป็นหยังผมยังต้องเฮ็ด เฮ็ดล่วงหน้าไว้เนาะหน้าตาเฮาเนาะเฮาเฮาศึกษามาโดนแล้วฮู้แล้ว นี่มันมีน้ำแล้ว นี่มีน้ำแล้วใส่เลย แล้วก็สิให้เบิ่งสีสีเม็ดยี่สิบ แปดยี่สิบบางคนก็บ่ทันเคยใส่เนาะก็สิมาเบิ่งให้เบิ่งเม็ดแต่ว่าซื้อกันค้าเพิ่น ซื้อกันค้าก็สิบ่ได้เอาให้เบิ่งเพราะว่าย่านมันเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ก็สิบอกเบิ่งแต่ให้เบิ่งแต่เม็ดมัน <laughs> เม็ดมันนี่ <coughs> ข้างหน้านี่มันก็มียูเรียเนาะ มันก็มียูเรียไนโตรเจนนี่คือยี่สิบนั่นแหละไนโตรเจน ยี่สิบนี่มันก็สูงแล้วมันก็ ก็หลายแล้วล่ะผมว่าแต่ที่จริงก็เอาสิบห้า สิบห้าแปดยี่สิบนี่ก็ก็ดีแต่ว่าสูตรนั้นมันมันเฮาหายากเฮาก็บ่เอาเนาะเฮาเอาสิ่งที่เฮาเคยยุคที่เคยใส่มี มันก็สิมี สามสี่ เม็ดจังซี่แหละมันได้ธาตุ เอ็น พี เค ถึงสามอย่างเนาะ ไอ้กรดซิลิคอนสีแดงๆนี่คือเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักสีแดงๆนั่นเฮาก็ ใส่ไปเลยในเทื่อเดียวให้มันได้อานิสงส์ไปนำกันไปเลยเพราะว่าให้มันลงไปอยู่ในดิน เพราะว่าถ้าเฮามาสิรอใส่อีกจักหน่อยฝนมาพายุมา น้ำมันหลายน้ำมันหลายมันก็สิชะล้างไปพุ่นแล้วไปทั่วที่ลงห้วยหนองคลองบึง ตอนนี้เฮาสิฝากไว้กับดินเลย <laughs> ดินคือเป็นธนาคารตาเฮาบอกง่ายๆดินตาเฮานี่ถ้าถ้ามัน บอกง่ายๆเนาะ ดินนี่มันยังโลมอยู่นี่ นี่ มีน้ำแน่บ่มีแน่ดินมันยังโลมอยู่นี่นี่ไปเครื่องเกือบบูนเลยนะเฮาใส่ห้องฝืนแบบ ขี้งัวขี้ควายเนาะ มันสิอุ้มปุ๋ยไว้ได้มันมีกฎมีด่าน เพราะเฮาปรับสภาพดินเฮาได้เนาะใส่หยังลงไปได้หน่อยมันก็ก็งามเอาง่ายๆ ถ้าดินเหยียบบ่ลงนั่นเอาปุ๋ยไปฟาดใส่มันมันก็เลยเหยเลยเหยดีเพราะว่า มันสิ ดินมันบ่อุ้มไว้นะครับ บ่อุ้ม สารเคมีหรือว่าอุ้มสิ่งที่มีมีประโยชน์ในอากาศเฮานี่ล่ะ จุลินทรีย์ในอากาศก็มีเยอะแยะแต่ว่าถ้าดินเฮามันแข็ง เป็นดานเป็นกรดนี่มันก็สิบ่อันนี้เนาะมันบ่อุ้มไว้ บอกไปก็สิยาวไปเออเป็นนักวิชาการเพิ่นสิว่าอีก <laughs> นี่ก็สิมาถ่ายเบิ่งเขียวมันก็เขียวอยู่คือเก่าล่ะครับเพราะน้ำมีฝุ่นจังได๋มันก็จนฮอดเกี่ยวมันก็เขียวจังซี่ล่ะถ้าถ้าถึงบ่ใส่เด้ แต่ก็สิมาใส่เอาในอานิสงส์ของมันนี่ล่ะ ก็สิใส่สองลูก ปุ๋ยสองสอบเนาะสองสอบก็เงิน สามพัน ล่ะสิมาลงลงมื้อนี้เลยเด้ ก็สิเฝ้าจัดการมันเนาะจัดการให้มันแล้วก็สิได้ตัดหญ้าให้งัวให้หยังลบไปก็สิเลี้ยงงัว สิได้เลี้ยงงัวต่อ ก็เลยมาทำวิดีโอไว้เบิ่งถ่ายไว้ให้เบิ่งนี่นี่หน้าแปลงนี่ต้นไม้ม่วนมื้อนี้ก็สิจำได้ให้จำไว้เดี๋ยวยามมาเกี่ยวก็สิเห็น ต้นไม้คือเก่าบ่ได้เทถ่ายหน้าแปลงของไผเฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้ลงไว้ให้ ให้ลูกให้หลานเบิ่ง คนอื่นสิเอาไปใส่ประโยชน์นำหรือว่าศึกษาเฮาก็เบิ่งพื้นเฮาเป็นหลักละอย่าอย่าไปตามสูตรปุ๋ยแห้งหลาย สันเขาเฮามันสูงแล้ว เฮาอย่าเอา ตัวหน้าหลายสูตรปุ๋ยนั่นเพราะว่ามันสิเผือใบมันบ้าใบบ้าใบมาแล้วล่มมา มันสิล่มใส่น้ำใส่หยังไปสันหน้าบ่อยู่ในน้ำมันก็ไข่อยู่ดอกน้ำผมมันหน้าน้ำผมเลยเฮ็ดแบบนี้บอกบอกไว้ก่อนเนาะ ให้มันอยู่จังซี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ายาม ยามเกี่ยวเขามันสิอยู่จังไดแต่ผมเคยเฮ็ดแปดสิบเซนผมก็เฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าปีนี้ลองปล่อยเบิ่งมันสิเป็นแบบใดสิตัดข้างเดียวเนาะ อย่าให้มันบ้าใบนะ เดี๋ยวก็ถ่ายไปก่อนนี่ ถ้าคนหาบซอยน้ำละแม่บ้านเพิ่นมาอยู่เพิ่นกำลังจัดการเอาหญ้าให้งัวตอนเช้าอยู่เพิ่นบอกมาแล้วล่ะนั่นทำคลิปวิดีโอได้ สี่ห้า นาทีก็สิขอหยุดวิดีโอไว้ก่อน เพราะว่าสิใส่ปุ๋ยแล้วแม่บ้านเพิ่นมาแล้วให้เพิ่นหาบซอยหาบแรกหาบมาเองแล้วนี่ <laughs> มาตั้งไว้นี่ หาบนี่ก็สิใส่ใหญ่ประมาณไร่นึงหาบละไร่หาบละไร่เนาะ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้แหละครับอ่าสิทำงานล่ะสวัสดีครับ